ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะปิดตลาดแล้ว <laughs> เดี๋ยวปิดหีบอ่ะอ่ะหวยก่อนเชิญค่ะ
ก็ ไม่มีแนวต้านละนะ
โอ้ไม่มีแนวต้าน
ถ้า ถ้าแถวนี้เขาเรียกเลขท้ายสองตัว แถวนี้ก็อาจจะเป็น
<laughs>
<laughs> เลขท้ายสามตัว
ถูกเลขท้ายสามตัวเอาไหม
ก็ รอ เรารอรางวัลที่หนึ่ง ยังไม่เข้ารางวัลเลย ไปเรื่อยๆไงไม่มีหุ้นในกระดานแล้วไง
อืม โอ้เออใช่ใช่ใช่
มันหมายความว่าติดเครื่องหมายไม่ได้
อืม
ติด tier list ไม่ได้ฮะ ติด tier one tier two tier three ไม่ได้เพราะไม่มีหุ้นในกระดาน
อ่า โอเค
โอเคพอเข้าใจนะพอเข้าใจนะฮะ
เออ
tier list ไม่ออกอ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเมื่อวานแนะนำมาก็จับหุ้นที่เราใน research ของเรานั่นแหละครับมาเมื่อวานแนะนำ บี บี แอล นะ
บี บี แอลอ่ะ
เมื่อวานแนะนำ บี บี แอล นะครับ
อ่า
แต่เราก็เลือก top pick เป็น บี บี แอล นะรอบนี้นะฮะ บี บี แอล ก็ทำ new high
เป็นแท่งเลย
อ่า new high วันนี้ใครเปิดมาเช้าซื้อเลยนะฮะ คือหุ้นพวกนี้มันมันเอาไว้ถือนะนะครับ เอาไว้ถือไม่ใช่เอาไว้ขายนะฮะก็ดูว่าหนึ่งห้าสามนะฮะ
นะฮะ
ลงมาหนึ่งห้าสามนี่ก็ต้องซื้อละนะฮะเพราะมันมันเริ่มมีเทรนด์ละนะฮะ เรียกหุ้นมันมีเทรนด์เราก็ต้องรู้จัก รักษาเทรนด์ไว้นะฮะเนี่ยนะฮะเพิ่งเบรกหนึ่งสี่เก้ามานะครับห้ามย้อนกลับนะฮะ อย่าย้อนหนึ่งสี่แปดลงไปอะไรเงี้ยนะครับ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกลุ่มธนาคารเนี่ยน่าจะเล่นจนถึง วันประกาศงบนะซึ่งงบน่าจะออกมาดีโดยเฉพาะ บี บี แอล นะฮะ
อ่า
ก่อนประกาศก็ให้ขายก่อน นะครับแล้วก็ย่อลงมาให้ซื้อกลับ แล้วก็อาจจะเล่นต่อเลยนะฮะเพราะว่า คาดว่าไตรมาสหนึ่ง อ่า จี ดี พี ก็จะโต ผิดปกตินะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์ก็จะขึ้นต่อเลยนะฮะ ไม่ไม่เหมือนทุกครั้งที่พอขายไปเสร็จแล้วลงนะฮะรอบนี้ไม่นะฮะแบงก์จะเป็นตัวที่ดีดตลาดนะฮะ
อ่า
เมื่อกลางวันมีแนะนำ เค ซี อี นะครับ
เออระเบิดมาสองตัวนี้
ก็เป็นหุ้นที่เราจับมาละนะฮะ
อ่า
เค ซี อี นะครับทำ bottom นะฮะ นะครับ ใน time frame day นะครับ ที่ นะครับสี่สิบห้าบาทไม่หลุดนะครับสี่สิบห้า สี่สิบห้า ไม่หลุดนะวันนี้แนะนำเพราะว่า
อ่า
volume เข้ามาเยอะนะ
อืม
volume เข้ามาเยอะแล้วเบรกนี่เบรกหัวนี้นะสี่เจ็ดสองห้านะฮะ ถ้าปิดได้เลยนะฮะราคาที่เขามีอยู่แถวนี้นะครับ ก็คือ อ่า คือสี่สิบแปดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปิดสี่แปดสองห้าได้นะครับ เอาละก็จะขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะฮะ ห้าสิบเอ็ด จุดเจ็ดห้าอ่าคราวนี้ สงสัยว่าถ้าเบรกล่ะ พี่ไม่เชื่ออยู่อย่างนึงว่าราคา เค ซี จะต่ำกว่าฮาน่านะ
อืม
พี่ไม่เชื่อในตามพื้นฐานนะ
เออ
ว่ากันวันเนี้ยนะพี่พี่ว่าถ้าเบรกได้ก็จะไปนะถ้าเบรกได้นะ อันนี้ให้กำลังใจทุกคนที่มีอยู่ อ่า เอ ไอ เป็นตัวเดียวที่อย่าเพิ่งซื้อเพราะมันหลุด stop loss เจ็ดบาท คุณไม่ต้องไปซื้อ นะครับในในสิบแปดตัวมี เอ ไอ ที่มันยังไหลลงอยู่ตัวเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น เอ ไอ อย่าเพิ่งซื้ออ่าอันนี้มันก็จะไปประมาณแถวๆนี้เห็นไหมครับก็จะเป็น gap gap อันเนี้ยจำ gap อันนี้ให้ดีนะครับ gap อันนี้ก็คือฮาน่า ฮาน่าขึ้นมานะครับ แล้วนะฮะ ปิด gap แล้วนะครับ ปิด gap นี้ก็คือ gap เค ซี ปิดไปเรียบร้อยนะฮะแสดงว่าเป็นขาขึ้นแน่นอนนะฮะ ห้ามย้อนนี่ครับ ห้าสิบห้าเจ็ดห้า อันนั้นใครมีฮาน่าอยู่ก็ถือไว้ เอ่อต้องเข้าใจนะครับเวลาเล่นหุ้นหุ้นพวกนี้ มันไม่ใช่แบงค์นะขึ้นแรงลงแรง นะครับมันจะขึ้นแรงลงแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเลือกมานะครับก็จะเป็นสองกลุ่มนะส่วนตัวอื่นก็ สลับกันมาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโค ซี พี โอ นะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาก่อนนะครับ ตัวเล็กก็จะมีที่มาอยู่ตัวเดียวตัวเล็กก็น่าดูเหมือนกัน ซี เอส นะครับไม่รู้ว่าทำไมเข้ามานะครับ แต่เทคนิคของเขาต้องขึ้นไปที่ตรงนี้นะตรงนี้ สี่จุดห้าสี่ ต้องขึ้นไป สี่จุดห้าหก นะครับ ฟังด้วยนะคนทำ ฟังให้ดีเขาเรียก double bottom นะฮะ แบบนี้ฮะ
ถามว่า
ถ้าทำต้องทำให้ได้แตะแล้วลงแตะแล้วลงนะ แตะแล้วลงรอรอรออะไรต้องใจเย็นรอนะฮะรอให้เกิด
เออ
golden cross ให้ครบ เนี่ย
อืม
ตัดขึ้นขึ้นไปแล้วตัดไปให้ครบนะครับ แล้วก็ไปจบตรงนี้ไปรับคนที่เขาติดตอนเข้าตลาดคืนให้หมดนะฮะ นะครับ เราจะได้เสียงแซ่ซองจากรายย่อย
เดี๋ยวเขาไปเที่ยวเมืองกาญอยู่เดี๋ยวกลับมาสัปดาห์หน้า
ก็มันไอ้นี่มันมีเวลาถึงตอนก่อนเลือกตั้งมีนาเมษามีเวลานะฮะแต่ตรงนี้เอาไปก่อนแล้วก็ย่อนะครับเออ อ่า
โอเค
มีอะไรอีกที่เรา ตัวอื่นเราก็ถือถือกันมาแล้วนะนะครับ
เออ
อ่ามันก็ไปทำอะไรกับมันนะครับ
อืม
แมคโคร ซี พี โอ นะฮะ อ่า เค ที บี
เออ
แบงค์เนี่ยเป็นพระเอกรอบนี้นะฮะ อ่า ตัวหลักของไฟฟ้าก็เป็น จี พี เอส ซี อ่ะดูนิดนึงนะฮะเรามีหน้าที่จะดูทุกเย็น
เออ
ว่าหุ้นที่เราซื้อมามันเป็นยังไง <laughs> ท่าแบบนี้ท่าท่าเขาเรียกท่าไม่ตายนะ
อืม
ถ้าเห็นหุ้นอะไรขึ้นแบบนี้นะ นะครับก็กลับไปก็จุดธูปไหว้มันไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ต้องไปดูมันหรอครับ เย็นหนึ่งดูทีเหมือนกันไหม
ม
เห็นเหมือนกันไหมครับไปเรื่อยไปเรื่อยดูเนี่ย เส้นสิบวันอย่างเดียวไม่หลุดก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าไปสงสัยนะไปถึงไหนไม่ต้องสงสัย นะครับมันจะไปของมันได้เรื่อยๆนะฮะดูนะเส้นเขียวๆนี้นะครับ ดูไว้เลยนะครับถ้าไม่หลุดก็ นะครับมันก็จะไปเรื่อยๆหุ้นสไตล์นี้มีหลายตัวนะฮะ รวมทั้งแมคโครด้วยนะครับ
อืม
สไตล์เดียวกันนะครับขึ้นมาแล้วก็เริ่มไต่ละไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็เจอแนวต้านแถวนี้นะครับ เอาไม่อยู่หรอกนะครับอาจจะอยู่ในรอบแรกแล้วก็สุดท้ายก็ไปต่ออย่างดีนะครับ story กำลังจะตามมาเป็นระยะนะ
อืม
ก็ story มาแล้วไม่ขึ้นก็ ก็แย่เข้ามาตัว เอช ยี่สิบสาม ที ที อย่าอย่าตกใจนะฮะ เพราะเพราะเซ็ตน่ะ ขึ้นเยอะไม่ได้นะฮะ นะครับต้องเอาหุ้นพื้นฐานขึ้นที่พูดมาให้ฟังตั้งแต่ว่าหุ้นจะขึ้นจริงไม่ใช่เอาเดลต้าขึ้น
อ่า
แต่เดลต้ามัน weight ในเซ็ตห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเป้าต่อไปนะครับคุณดูแค่นี้ถ้าไม่หลุดนะครับเก้าเก้านะฮะอ่าเนี่ยเก้าเก้าเจ็ดจุดหนึ่งนะครับไม่ควรหลุดนะเพราะการเบรกนะไปขึ้นสามเนี่ย สามมันไม่ควรจะย้อนหัวหนึ่งนะ นะครับแล้วก็ แนวต้านต่อไปจะเป็นหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะฮะ ไม่เร็วฮะเพราะตอนนี้เอาเดลต้าขึ้นไม่ได้ เดลต้าจะอยู่ข้างล่างเนี่ยหุ้นหุ้นยิ่งขึ้นเกินวันละสิบจุดก็ต้องเอาเดลต้าลงเอาเดลต้าลงเรื่อยๆนะครับ
อ่า
นะครับเพราะนั้นเดลต้าก็เห็นไหมฮะไม่ได้มาทำความปั่นป่วนอะไรให้กับเซ็ตห้าสิบเลยเห็นไหมฮะก็เป็นไปตาม pattern เพื่ออะไรอันนี้ฮะ ภาพของ ของเซตเนี่ยนะครับดูตรงนี้นะครับ กับเซตห้าสิบนะครับ เมื่อเดลต้าเข้ามาปรับสภาพแล้วเริ่มมีเทคนิคเดียวกันแล้วนะฮะ นะครับ เซตห้าสิบเริ่มเหมือนกับเซตละนะเป็นภาพเดียวกันแล้วเห็นไหมหัวเนี้ยหัวเดียวกันละเห็นไหมฮะ หัวเดียวละหัวนี้เรียกว่าอะไรนะฮะหัวนี้เรียกว่า head and shoulder bottom นะครับ อันนี้เหมือนละนะ แล้วก็มาดูว่าถ้าในสี่บวกหนึ่งบอกว่ายังไง head and shoulder bottom บอกว่าเนี้ย นะครับเช็คน้ำหนักก็คือไหล่ซ้ายนะครับหัวไหล่ขวาเซตห้าสิบสวยมากนะฮะ แล้วเมื่อเบรกนะครับก็จะไปที่ตรงนี้นะฮะ นะครับอันนี้แล้วจบรอบของการเบรกรอบนี้นะฮะ คือที่ หนึ่งศูนย์เท่าไหร่เอ่ยหายไปไหน
เจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ประมาณนั้นนะฮะ ไม่ใช่โดยเร็วนะ เบรกไปแล้วก็ห้ามย้อนนะครับห้ามย้อนนะฮะห้ามย้อนเนี่ยหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยคือตัวเซตห้าสิบแล้วปรากฏว่ามันมาเหมือนกับเซตละนะอ่ามันมาเหมือนกับเซตละเห็นไหมฮะ หลังจากที่เดลต้าเข้ามาแล้วมันทำให้รูปเซตกับรูปเซตห้าสิบเหมือนกันนะคนจะไม่สับสนละนะฮะอาจจะมีไหล่ซ้ายไหล่ขวาไม่ตรงกันนะครับ แต่เมื่อเบรกแล้วก็ยืนยันนะฮะ ว่าการขึ้นของจบรอบนี้นะฮะ พันแปดบวกลบอยู่ดี
อ่า
ไม่ผิดพลาดนะครับนั้นเราต้องสร้างความเชื่อมั่นกับไม่ไม่ได้เชื่อมั่นในเซ็ตนะครับ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ อ่าแต่มันบอกว่าชี้ขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะมันเบรกแล้วแล้วมันจะไปแล้วนะครับ ก็การไปก็ไปแบบมี มีระบบของมันอาจจะพันเจ็ดร้อยสามสิบ พันเจ็ดร้อยห้าสิบอาจจะขึ้นเฉพาะหุ้นใหญ่นะฮะแล้วหลังจาก พันเจ็ดร้อยห้าสิบขึ้นไปนะฮะ ถึงพันแปดร้อยเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นเล็กหุ้นกลางจะเริ่มมาหุ้นเจ้าเริ่มมานะครับเราเห็นว่าตอนนี้ อ่าคิดเจมา เจ เอ็ม ที คอมเซเว่นแล้วเนี่ยไปไม่เป็นอ่ะนะฮะเจ้าของคงมาเล่นกับฝรั่งอยู่อะนะครับเดี๋ยวรอรอให้ฝรั่งซื้อหุ้นจบก่อนแล้วก็เขาก็จะมานะครับ
อืม เห็นไหม
ต้องมั่นใจก่อนนะ นะครับ แล้วก็ว่าไปนะฮะใครเล่น เค ซี อี ฮาน่าก็เออ ฮาน่ากับ เค ซี อี ก็ <laughs> มันก็เป็นอะไรนะฮะรถไฟเหาะตีลังกาหน่อยนะฮะมันจะเล่น
สิบเปอร์เซ็นต์
แบบเก็งกำไรเออใช่
วันเดียวสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับถ้าถ้า บี บี แอล ก็นุ่มนวลค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับดูว่าเราเป็นใครนักลงทุนนักเก็งกำไรนะฮะทองคำดีกว่าทองคำคืนนี้ก็ ต้องเทรด เมื่อวานหลุดหนึ่งหลุดหนึ่งแปดห้าศูนย์แล้ว short นะฮะแล้วมารับที่เส้นสิบวันนะครับ แท่งเนียนแท่งนี้เป็น doji แล้วคืนนี้ก็จะมีนะเรื่อง non farm payroll นะฮะ ซึ่งที่ลงมานี่ก็คือ เรื่องคล้ายๆกันนะฮะ การรับสวัสดิการนะฮะแท่งเทียนแบบนี้เป็นแท่งแดงได้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วิธีเล่นก็คือถ้าหลุดหนึ่งแปดสองหกเป็น short นะ หลุดหนึ่งแปดสองหกเป็น short แล้วไปดูที่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดพันแปดเลยดูที่พันแปดนะฮะ นะครับพันแปดก็ยังอยู่ในกรอบเห็นไหมฮะหนึ่งเจ็ดแปดสามก็อยู่ในกรอบนะฮะ เนี่ยก็ยังอยู่หนึ่งแปดศูนย์สองนะครับ หลุดแล้ว short ลงไปแล้วปิดเลยนะครับเหมือนเมื่อคืนที่เล่นนะครับพอเด้งลงมาปั๊บปิดแล้วก็เดี๋ยววันนี้รอเล่นใหม่แสดงว่าเราเล่นสั้นอยู่นะครับเพราะ pattern แบบนี้เขาเรียก wedge มันเป็น pattern ลง
เออ
เล่นสั้นไปเพราะว่าไอ้นี่มันค้ำอยู่นะฮะมันไม่ลงง่ายๆที่พี่บอกนะฮะมันก็จะต้องเล่นสั้นนะเล่นสั้นเอานะฮะ ก็คืนนี้นะครับคืนนี้ค่อยไปเทรดกันนะ non-farm payroll คิดว่า ไม่ต้องไปคิดอ่ะมันก็เล่นตามเทคนิคก่อนนะครับ นะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะลงมาพันแปดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปิดไปนะครับ นะครับ พันแปดน่าจะได้เห็นนะกลัวว่าพอพันแปดแล้วจะไปพันเก้าอยู่แล้วน่ากลัว
แรงปุ๊บปุ๊บ
กลัวกลัวกลัวแบบว่าไป คือยิ่งสูงยิ่งติดดอยสูงอ่ะนะฮะเอางี้ที่เรื่องของจิตวิทยานะหลายคนก็ยังไม่ได้ซื้อหุ้นมายังไม่เชื่อว่าหุ้นจะขึ้นนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ซื้อสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจังหวะแถวๆนี้ในหุ้นขนาดใหญ่นะครับเพราะยังไงอ่ะคุณก็ไปซื้ออยู่ดีแหละนะฮะเดี๋ยวพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พันแปดเนี่ยคุณก็คุมอารมณ์ไม่อยู่หรอกนะฮะ มีเท่าไหร่คุณก็ไปซื้อก็ไปติดดอยอยู่ดีนะครับ ซื้อแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุมน้ำหนัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ <laughs> ไอ้เงินอีกก้อนนึงเอาไปฝากไว้ที่อื่นนะฮะอย่าเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่เต็มนะฮะ คือหุ้นมันขึ้นด้วยความโลภมันจะสร้างความโลภให้เรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ปรับฐานลงมาแล้วก็ค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับ ยังไม่ได้ตกรถแถวๆนี้นะครับถ้าซื้อถูกตัว
อ่า
นะครับหุ้นพี่ยืนยันว่าสุดท้าย เดี๋ยวขึ้นทุกตัว
เออ
ไปพันแปดผู้เล็กอะไรก็จะมาเดี๋ยวมาทุกตัวนะครับ ใครติดอยู่ก็ถือไว้ได้นะครับ ประมาณนี้วันนี้
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนนักลงทุนที่สนใจ สี่บวกหนึ่ง นะคะกับคุณนิพนธ์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ติดตามรายละเอียดสอบถามไปได้ที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ ค่ะกับวิธีการอธิบายข้อมูลที่คุณนิพนธ์ได้